สมัยก่อนไม่ทำอะไรเลย
เราชอบกินเที่ยวทุกคืนคือ
แล้วจุดพลิกที่มาทำร้านเพราะอะไร
โดนปฏิวัติออกจากบ้าน
เป็นเกี๊ยว
เกี๊ยวกุ้งเอ่อ
โอเค
โอ้ยอร่อย อันเนี้ย
อืม ปลาหิมะค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เชิญค่ะ
ผักหวานมากอ่ะ
มันเด็ดมาก
อืม
เฮ้ย แต่ทำไมตีจุ้ยด้านหน้าเนี่ยยังมีอะไรมาขวางเขาเพราะพื้นที่แคบเหรอคะ
ใช่ครับผม
ได้ไหว้ไหม ครับเออ
พี่จก ที่อาจารย์พูดมาจริงไหม
จริงครับ
กินอยู่ดี อี พี นี้เราต้องมาร้านนี้เลยมิชลินไกด์จกโต๊ะเดียว
นี่
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาหลายครั้งแล้วมาตั้งแต่สมัยมีโต๊ะเดียวจองล่วงหน้า สามสี่ เดือน ก็ยังไม่ได้กิน
ค่ะ
บางคนจองวันนี้อีกหกเดือนได้กินนะ
จริงเหรอ
แต่วันนี้ตอนแต่
สมัยก่อน
แต่สมัยนี้ทุกคนโชคดีแล้วมีโอกาสได้กินกัน
โชคดีแล้วเพราะว่าช่วงหลังเขาเพิ่มโต๊ะ
อ่
อืม
แล้วก็มีทั้งกลางวันและกลางคืน
า
แล้วก็มีตามห้างด้วย
แล้วเด็ดกว่านั้นคือรุ่นลูก มาทำแล้วตอนนี้
แน
ค่ะ
ชื่ออะไรนะลูก
่ ก
ต้อ
็
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็จะอยู่ตามห้างแล้วด้วย
ใช่ มีมี
ใช่ไหม
เลิศ
เจ๋งปะล่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมาชิม
วันนี้จะมาชิมพ่ออยู่ใช่ไหมอ่าไปงั้นเราบุกด้านใน
<laughs> เข้าไปข้างในกัน
และตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วครับพี่โจก
ครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่นเอง
ผมจกครับ
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เริ่มต้นของคำว่าจกโต๊ะเดียว
ซินแส
ค่ะ
ประวัติของพี่จกเนี่ยไม่ธรรมดา
ยังไงยังไง
สมัยก่อนไม่ทำอะไรเลย
เราชอบกินเที่ยวทุกคืนคือห้าโมงเย็นแก๊งของผมครูมาจีนตั้งแต่วังบุรพายันยันถึงไอ้ตลาดน้อยจะ
โห
ค่ะ
ประมาณยี่สิบเจ็ดคน
ค่ะ
อืม
แล้วก็กินเที่ยวทุกทุกวัน
แล้วจุดพลิกที่มาทำร้านเพราะอะไร
โดนปฏิวัติออกจากบ้าน
อ๋อ
อ่า
ปฏิวัติแล้วก็เลยไป ไปอยู่เมืองนอกอยู่ลาวเวียดนามเขมรสิบแปดปีไปอยู่อินโดไปอยู่อะไร
อืม
ครับ
อีกยี่สิบกว่าปี
แล้วแล้วสรุปค่ะเรามาทำร้านจกโต๊ะเดียวไอเดียนี้มันมาจากไหนคะโต๊ะเดียวเนี่ย
จกจกโต๊ะเดียวคำว่าจกโต๊ะเดียวเรา
โต๊ะเดียว
ค่ะ
ตอนนั้น พลอยกันเพชรอะพี่ชาลีแกเป็นคนตั้งชื่อแกถามผมว่าชื่ออะไรผมว่าชื่อจิ้งจกอ่ะทำไมที่ชื่อจิ้งจกเพราะตอนเด็กๆอ่ะเราเกือบตายเพราะว่า
อ่า
เราเกิดที่หลังปอเต็กตึง
อืม
แล้วก็ไม่ยอมกินนม
ครับ
แล้วตัวบวมอะไรบวมเขียวแล้วแล้วแม่ก็บอกว่าขอไปอีกโรงพยาบาลไปเช็คดูเสือกไปกินน้ำข้าว
ค่ะ
อ่า
กินน้ำข้าวแล้วนางพยาบาลที่ที่ตอนนั้นว่ามาถึงไอ้จิ้งจกไอ้จิ้งจกคือให้มันเปลี่ยนสีอ่ะแก้เคล็ดอ่ะ
อ่า
อ่
ค่ะ
แก้แก้
า
อ๋อ
เคล็ดจิ้งจกจิ้งจกเลย
อ่าก็เลยชื่อจบ
ให้เปลี่ยนสี
อ๋อก็เลยชื่อ
จิ้งจก
จิ้งจกมาตั้งแต่ตอนนั้น
ตอนนั้นก็เลยเอาเอาแบบนี้จกโต๊ะเดียวเรานิสัยเราชอบกินอะไรอ่ะ
อืม
เราจะทำอย่างนั้น
อืม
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 ที่ถนัดมีอยู่สองอย่างหนึ่งเราเรียนรู้ได้อาจารย์เยอะภัตตาคารนี้ดังอะไรปูผักผงหรี่แล้วก็เอาสมบูรณ์เอาตีโภชนาหลายหลายคน เอาข้อดีของเขามาใช้
อ่า
แล้วก็ทำให้เพื่อนกินเพื่อนเอ้ยเหมือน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 เพราะจากจากนั้นเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนตำราเขา
อืม
ค่ะ
อาจจะหยอดซีอิ๊วทำนุ่นเนี่ยอีกกลิ่นหนึ่ง
ค่ะ ให้เป็นสูตรเรา
เอ่ออย่างหูฉลามเราส่งทุกเกือบทุกร้านเราก็รู้ว่าร้านนี้ทำสต็อกยังไง
ค่ะ
เรากินกินกินเพื่อนโอ้ยใช้ได้นี่วะใ
อื
อ่
ช้ได้เราก็
ม
า
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสูตรคือพยายามอย่าต้องมีเอกลักษณ์ของ
อืม
ใช
เราเอง
่
ค่ะ
ถ้าไม่มีเอกลักษณ์เขาไม่มากินเราหรอกเพราะ
ใช่
ใช่
ระดับระดับที่มากินน่ะ
อืม
พวกนักกินทั้งนั้น
แต่ตอนนี้ชิมไปด้วยด้วยได้ไหม
เอาเลยชิมเกี่ยมไฉก่อนกินเขาจะสอนเฮ้ยมึงอย่ากินนี่พอกินนี่มากินนี่
มันจะปลุกต่อมก่อน
ค่า พี เอช มันไม่เหมือนกันแล้วรสชาติจะเสียไป
อ่าพอเราเจอพอเราเจออันนี้เข้าไปปุ๊บแล้วเรา
อืม ก็คือ อ่ะ
อะไรต่อคะ
ทุกคนนะเขาคีบมันคนละชิ้นภรรยาผมล่อช้อนเลยจ้ะ
อืม
เอ้าไม่ได้มาแล้วต้อง
อ่า
มันยังคงความกรอบ
กรอบ
ใช่
ลดความเค็ม
ใช่
แต่ว่าเวลามาปรุงใหม่มันจะมา
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ครบรสเช่นเปรี้ยวนิดเค็มหน่อยๆ
หวานนิดนึง
หวานเบาๆแล้วพอมีพริกอยู่มันจะได้แบบ
อืม
ที่
กระตุ้นลิ้นให้มีความเผ็ดนิดๆแต่มันละมุนแต่ว่าเย็น
โอ้ยอร่อยจังเลยอ่ะ
อืม
อร่อยจริง
อร่อย
ชิมตอนไหนต่อครับพี่จบ
เย้รีบเหรอเรายังไม่ได้ชิมวันนี้เลย
เอาเกี๊ยวเกี๊ยว อ่า
อ่าอันนี้ชิมแล้ว
อันนี้นี่ทาน
อืม ทำไมมันทำแล้วมันไม่
อืม
มันไม่เรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่แข็งแล้วมันก็ไม่ขม แล้วมันก็นุ่มแล้วมันก็ไม่เหนียว
นุ่ม
บางที่ทำเหนียวอ่ะเนาะบางที่มันเหนียวเหนียวอ่ะ
เด้งดึง อืม
สุดยอด
อืมอร่อยสุดคือเหมือนแทบจะไม่ได้ทำอะไรแต่ว่ามัน
สุด เนึบนึบ
ใช่
แปะก๊วยปกติจะกินไม่เละ
ก็แข็ง
ก็แข็งอันเนี้ยมันกลายเป็นหนึบ
กำลังแบบ กำลังเคี้ยวอ่ะ
มันเป็นช่วงหนึบที่สนุกเหมือนเคี้ยวเยลลี่นิดๆแต่ว่าเคี้ยวง่ายและพอเจอหอมเจียวเข้าไปมันระเบิดทั้งความหอมของตัวหอม
อืมกำลังหนึบหนึบแบบดี อืม
อืม
เจียว
มันคือ
แล้วสนุกตอนที่เคี้ยวเพราะมันจะได้ความกรอบของหอมเจียวและมาเจอความหนึบของตัวแปะก๊วย
กรอบกรอบ
สุดยอด
สุด
โคตรอร่อย
จริง
เพราะ
จะบอกว่าเกี๊ยวกุ้งเนี่ยจริงๆเป็นเมนูเด็ดของที่นี่นะ
เนาะ
ใช่เกี๊ยว
อ่า
เป็นเกี๊ยว
กุ้งเอ่อจิ้มจิ้มจิ๊กโฉวนะ
จิ๊กโชว์
อ่า
โอเค แป๊บนึงนะคะ
อื้อหือ
เออเออเขาอือแล้วเอาอือแล้ว
โอ้ย
ฉันอยากอือบ้าง
ฉันหือบ้าง
โอ้ยอร่อย
มันยังไงกุ้ง
อันเนี้ย
อืม
มันคือ
งานมันหอมจังเลยอ่ะ
แล้วตัวแผ่นเกี๊ยวคือบาง
บางแล้วเหนียว
หอมจังเลยอ่ะ
บางแต่หนึบเปิดให้ดูนี่อ่ะดูนะ ดูความชุ่มฉ่ำดิมันเปรียบเสมือนกับมันมีน้ำซุป
ใช่ ข้างในมันฉ่ำแบบ
ครับมันเป็นเทคนิคครับ
มันเกือบจะเป็นไอเสี่ยวหลงเปานิดนึง
เป็นเทคนิคเป็นเทคนิค
ครับครับ
คือเหมือนมีน้ำซุปเหลืออยู่ในนี้นิดนึงเวลาที่ทานมันเลยฉ่ำ
ข้างในมันจะฉ่ำ ใช่
แล้วมันมีความเป็นพริกไทยด้วยนะ
ครับ
ใช่ไหม
ต่อไปเราจะชิมอะไรดีครับ
พอเสร็จเกี๊ยวก็ปลาหิมะครับผม
ปลาเนาะ
อืม
ชิมดูกรอบนอกนุ่มในอาจารย์เชิญครับ
ปลาหิมะค่ะ ขออนุญาตนะครับ
เชิญเลยครับ
เพราะเพราะส่วนใหญ่ปลาหิมะเขาจะนึ่งแต่ไอของ
อืม
ใช่
ผมอ่ะด้วยความทะลึ่ง
ใช่
ผมจะ
อ่ะ
เพราะผมไปไหนนึ่ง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 ผมเลยเปลี่ยนผมผมจะทอด
เปลี่ยนเป็นทอด
ทอดแล้วก็ผมก็คิดสูตรเองน้ำราด
คือ หลายๆคนเนี่ย จะเลี่ยงการกินปลาหิมะเพราะมันเป็นปลาที่มีมันเยอะ
อืม อืม
ใช่อันนี้ไม่เอาเลย
อร่อยจังอ่ะ
แล้วเวลาทานเนี่ยมันจะทำให้
จริง
อย่า
รู้สึกว่าเลี่ยน
อันนี้ไม่เลี่ยนเลย
จับตาม
อ่า
อ่ะ
ด้วยมันจะกรอบ
โอเค
แต่พอพี่จกเอาปลาหิมะไปทอด
ตามด้วยผัก
มันเหมือนรีดน้ำมันออกความ
อืม
ใช่ครับ
มันของตัว
อืม
ไอ้ snowfish ปลาหิมะเนี่ยมันลดออกไปทำให้เนื้อเนี่ยนะกลายเป็นกรอบนอกแต่เนื้อแน่น
แล้วข้างในมันหนึบหนึบเออ
ครับผม
อยู่ตรงกลางมันไม่เละมันไม่รู้สึกเหมือนกับเวลาที่เรากินปลาหิมะทั่วไป
ใช่ใช่ใช่ มันไม่เลี่ยนนะบางทีเลี่ยนอืมบางที
อืม
กินคำเดียวก็เลี่ยนอันนี้คือกินได้หมดแล้วเด็ดตรงที่เขาเอาผักมาไว้ข้างล่างและซีอิ๊วเนี่ยเขาทำมากำลังพอดีคือมันกำลังปลาแรม
เลี่ยนอุ้ยขอโทษ
ใช่
ปลาแรมนัวนัวกลมกล่อม
เนาะมันไม่เค็มแล้ว
ใช่
มันไม่มาขโมยความเด็ดของตัวปลาหิมะ
มันก็ไม่ เออเออ
ขนาดกินมีซีอิ๊วยังได้ความหวานของตัวผักอยู่เลย
ผักหวานมากอ่ะ
มันเด็ดมาก
อืม
เฮ้ย
เย้
เดี๋ยวคำคำแรกอยากให้กินเปล่าๆว่า
ค่ะ
ปูเนี่ยมาจากจังหวัดไหน อ่ะ
อุดรธานี
อ่า
อุดรมีปู
อืม
อืมเนี่ยดูดูแน่นพอพออาจารย์พบเหลือจิ้มคำต่อไป
อืม
กินกินก่อนแล้ว
อร่อยมาก
ลิ้นลิ้นเราจะรับรสไปลิ้นกลางลิ้นคนลิ้นแล้วคุณพี่กินแบบนี้จะได้รสหนึ่งแล้วว่าเคี้ยวเคี้ยวอมหน่อยความหอมจากปูจะขึ้นแล้ว
ครับ อืม
อืม
เพราะเนื้อปูของแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกัน
ใช่
ตัวปูเหมือนคนเราอะ
ไม่เหมือนกัน
กล้าม นี่นี่ภาคกลางครับในสามสอสามสอื
อ ม
สามสอคือสมุทรสงครามสมุทรปราการสมุทรสาคร
อืม
แล้วผมอยากให้คุณจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่อีกรสหนึ่งนะ
ฟู้ดอันนี้นะ
จะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
อุ้ย
อืม
อืม
ระวังระวังก้างนะ
อืม
แต่อีกรสหนึ่งมันมีเผ็ดเปรี้ยว
อืม
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
แล้วแล้วมันจะตัดตัดกับไอไอเนื้อปูพอดี
อืม โอ้ยตายแล้วอร่อยจังเลยอ่ะ
พอพอตัวต่อไปก็กินของเล่นเล่นนะเอา หน่อไม้ทะเลดูรสชาติตัวจริงเขาแล้วก็มันกลิ่นมันจะขึ้นจมูกหน่อยหนึ่งนี่
อืมใช่ มันกลิ่นขึ้นจมูก
ใช่เพราะว่าที่ผมสอนทุกคนให้กินน่ะอย่างก๋วยเตี๋ยวราดหน้าจานละยี่สิบห้าสิบหนึ่งร้อยห้าร้อยพันหนึ่งคุณพ่อจะสอนว่าไม่ให้เครื่องปรุงนะหนึ่งดูสีสันสองชิมน้ำซุป
อืม
อืม
ว่า เจ้านี้ ทำอร่อยหรือไม่อร่อยก็เหมือนผมอยากแนะนำว่ากินอะไรดูว่าผมทำยังไงสีสันรสชาติ
อืม
ดู
อือหือ
เห็ดหอมลองลองเข้าปากแล้วเคี้ยวๆจะเหมือนหมากฝรั่ง
อื้อหือเห็ด เห็ดเหมือนกินเยลลี่เลยอาจารย์
อ่ามันจะเหนียวเหนียวหนุบหนุบ
อาจารย์ลองเห็ดดิ
หนึบแบบ
อ่ะ แล้วมันมีกลิ่นแบบฉีดขึ้นมาด้วยนะ
นี่พี่จบบอกว่าจะกินต้องคนก่อน
ครับ
คนก่อนเพราะว่า
เพราะอีอีจะนอนข้นความความ
ความเข้มข้น
ความเข้มข้น
จะกองอยู่ที่
เจอพี่จงนะทำให้เราฉลาดขึ้นในการกิน
อ่า อ่ะอาจารย์เราไปกิน
พี่ปลาด้วย
ฮะ
ปลาด้วย
พอแล้ว
ไม่เอาปลาด้วย มาด้วย
ของโปรดเลยนะนั่นน่ะ
อ่าแล้วเชฟคุณพี่ครับทานทานน้ำก่อนช่วยล้างคอนิดนึง
หนูทานปลา ทานน้ำ ทานแต่น้ำก่อน
ล้างคอล้างคอแล้วจะรู้รสชาติที่ผมทำอมอมอมแล้วกลืนเพราะทำให้ภาพค่า
อืม
พี เอช ความเป็นกรดความเป็นด่างเราจางจางไปหน่อย
ลดลง
หืมมันกลมกล่อมมาก
อืม
รสชาติของเกียมบ๊วยเนี่ยมันจะมีทั้งเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ
เค็มๆหวาน
อืม
อืม
ๆละมุนละมุน แต่อันเนี้ยพอมันไปผสมกับสารกับอโรมาที่ขิง ซอยปล่อยออกมา มันกลายเป็นเพิ่มความหวานหอมกลิ่นขิง
อืมใช่
แล้ว รู้แค่ซดน้ำอ่ะคือความสดของเนื้อปลามันคายความหวานมาอยู่ในตัวน้ำซุป
อืม
มันไม่ได้หวานเพราะการปรุง มันหวานจากตัวเกียมบ๊วยกับเนื้อสดของเนื้อปลา
อืม
อือหือ
และปลานี่ก็ต้องเป็นปลาตัวผู้แล้วต้องน้ำหนัก อ่าสามสิบกิโลขึ้นไปอัพ
ใช่ไหมครับเพราะ
ทำไมต้องตัวผู้คะ
เพราะว่าตัวผู้เนี่ยอีเอ่อถ้าตัวเมียอีเป็นเพศแม่เราเนี่ยฮอร์โมนทั้งหมดอีจะไปเลี้ยงลูกอี
ว่า
โอ
ไอ้ห้นังอีจะเดียวน้อย
อ๋อ
อ่
อืม
แล้วก็เนื้อจากความแน่นอ่ะตัวผู้เนื้อแน่นกว่าเดียวมากกว่าเพราะว่าตัวผู้
า
อืม
อีไม่ต้องอีไม่ต้องไปเอาฮอร์โมนอะไรไปเลี้ยงลูกอี
ไม่ต้องเอาไปให้น้องไปให้ลูกอ๋อ
มันเป็นธรรมชาติลืมไปตอนนี้ไอ้ให้ล้างปากส่วนหนึ่งแล้วนะความอยากเราเกิดขึ้นต่อไปก็ ขาห่านอบมี
โอ้ ชอบมาก
ขาห่านนี่เรา
ชิม
มาจากโปแลนด์
โอ
มาจากยุโรปสแกนดิเนเวียเพราะว่าอีหนาวมาก
้ ค่ะ
หนังอีจะหนาผัดเผยจะนั่นแต่ทางทางเอเชียอากาศร้อน
อืม ค่ะมันนุ่มมากเลยอ่ะ
ต่อไปฉันจะกินปลาหิมะที่นี่อย่างเดียวเท่านั้น
นี่
อืม
อร่อยจริง
อืม
มันหอมมากเส้นหอมหอมเข้าไปในทุกๆเส้น ความสุกของเส้นความหนึบความนุ่มคือพอดีหมดทุกอย่างเบนซ์ลองข้าวผัดขี้เมาแค่ดมดมได้ไหมไม่กินก็ได้อันเนี้ย
พอแล้ว พอแล้ว
ได้
มีหมูดม กลิ่นหอมของกระทะไหม
มีใช้กลิ่นของกระทะ
อืม
อือ
พี่เบนเป็นไง
แล้วดูดิยังไม่ทันเข้าปากเลยข้าวเรียงเม็ดสวยมาก
หือ อืม
ทุกเม็ดสีเท่ากันหมด
ไม่เคยกินข้าวที่มันมีตับอ่ะ
แต่ทุกอย่างมีเทคนิคเพราะเพราะผมอยากให้ลูกค้ากินเป็น เมื่อกินเป็นกินอร่อยความสุขของผมคนทำ
อือหื
อ๋อ
มันเป็นกลิ่นแบบคือหอมกระทะด้วยกระทะมาแน่ๆแต่มันเป็นหอมกลิ่นของเนื้อสัตว์แบบเนาะพ่อเนาะอธิบายไม่ถูกอ่ะ
อ
มันแบบทั้งลมลมควันแล้วก็
กลิ่นตับ ตับเป็ดมันหอมมันเพิ่มความมัน
อืม เพิ่มความเข้มข้นของรสชาติด้วยเนาะ
เข้าไปในทุกคำที่เราเคี้ยวแต่พอเราเคี้ยวเจอข้าวระเบิดความหอมของกลิ่นกระทะติดเข้ามาค่อยๆมีความมันของไข่แทรกเข้ามาทีละนิด
อ่า
พอเคี้ยวเข้าไปเจอกุนเชียงที่หั่นมาชิ้นพอดีปล่อยความมันและความหวานออกมาแบบกำลังพอดีมากอ่ะ
อ่า
อืม
คือถ้ากุนเชียงชิ้นใหญ่ไปกว่านี้มันจะหวาน อันนี้คือความหมายของทุกอันจูงมือกันเข้าเส้นชัยอ่ะทุกรสชาติอ่ะ
คือตั้งใจให้รสชาติมันไปด้วยกันหมดเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับผมครับผม
และอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เอ่อสิวท้อครับนี่ให้เป็นสิริ
หรือท้อ
ซิลทอข้างในเป็นมันโถไหมหรือว่า
มงคลให้ สิวทอ ไม่ไม่ได้เป็นไส้ถั่ว
ข้างในเป็นถั่ว
ไอ้ยา
เข้าทางอาจารย์อีกแล้
เข้าทางแล้วเข้าทางแล้วอุ้
ว
สิวท้อเป็นสิริมงคล
ย
โอ้ยขอให้เราโชคดี ขอให้เราโชคดีนะ
อืม
อืม
อาหารมื้อมงคล
ใช่
อืม
อร่อยจังเลยอ่ะ
จริง
อาจารย์ครับ สิวท้อขอกินครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยว
นี่
อาจารย์ตัวเด่นครับ
นี่นี่นี่
อืม
เผือกหิมะจะไม่เหมือนใครครับ ก็จะมีงาดูกรอบนอกนุ่มในความ
ลุย
หอมจังเลยอ่ะ
หอม
หอมมาก
อืม
อื
อืม
ม
อืม
นุ่มมาก
เพราะตัวนี้กว่าจะประสบความสำเร็จสามสิบหกกระทะ
โอ้โห
แล้วก็กว่าจะเจอพันธุ์เผือกก็อีกนาน
อืม กัดเข้าไปนะมันจะกรอบนอก
แล้วก็หอมงา
แล้วมันหอม
หอม
แล้วก็ไม่หวานมาก
หอมงามาก
อืม
คือความหวานมันระเบิดออกมาจากตรงตัวงา
ใช่ตัวข้างนอกนิดนึง
ตัวข้างนอก
แล้วก็มีความหอมของต้นหอมเค็มๆนิดนึง
ไม่หวานมาก ใช
หอ่มซอยปล่อยออกมาโอ้ย
สามสี่รส
อือหือ
อร่อย
แต่ก็ไม่ได้หวานมากมันพอดีเพราะบางที่กินแบบหวานแบบ
ใช่มันหวานพอดี บางอันต้องแงะน้ำตาลออกอ่ะ
อ้าว
บางที่แงะน้ำตาลออก
อืม เอาแล้วอร่อย
หวาน เดี๋ยวก่อนนะปกติเนี่ยเวลาเรามาทำนะกินอยู่ดีอ่ะเราจะฮวงจุ้ยแพ้ความอร่อยจริงๆนะแต่วันนี้เราอร่อยอะเราอร่อยสุดไปแล้วแต่ฮวงจุ้ยเขาอาจจะไม่แพ้ก็ได้ป่ะอาจารย์
อืม อ่ะ พูดเรื่องของอาจารย์ไปผมได้ทำหน้าที่ผมแล้ว
โอเค อาจารย์ถามนิดนึงค่ะด้านหน้าก็มีตีจูเอียะด้านหลังก็มีตีจูเอียะทำไมถึงมีสองที่อะคะ
ก็ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาไหว้มาตลอด
อ่าแสดงว่าเดิมเนี่ยเป็นบ้านสองหลัง
ใช่
อ่า
ก็เลยเป็นตีจูเอียะในสองที่
มีสองที่
ใช่
แต่คราวนี้ทำไมข้างฝั่งเนี่ยเราสังเกตว่าไม่มีอะไรมาขวางเขาเลยแต่ทำไมตีจูเอียะด้านหน้าเนี่ยยังมีอะไรมาขวางเขาเพราะพื้นที่แคบเหรอคะ
ใช่ครับผม
ได้ไหว้ไหม
ไหว้ครับ
คือเท่าที่เราเดินเดินไล่มาทั้งหมดจากข้างหน้าจนถึงด้านในเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำก็คือเรื่องของตีจูเอียะเนื่องจากว่าด้วยความที่อาจารย์ว่าน่าจะเรารับช่วงต่อแล้วเราไม่ได้เข้มข้นเหมือนคนในยุคแรกเพราะคนยุคแรกนี่คือเช้าไหว้เย็นไหว้เช้าไหว้เย็นไหว้แต่เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีไม่ได้แย่แต่เพียงแค่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีสองก้อน
ใช่ครับ
อืม
สมมติถ้าเกิดในกรณีที่เป็นบ้านหลังเดียวกันสมมติทำเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วก็ควรจะต้องเหลือแค่แค่ที่เดียว
อืม
พี่รู้ไหมว่า ถ้าท่านไม่อยู่แล้วเนี่ย ที่นี่เนี่ย จะฝ่อแต่เนี่ยไม่ฝ่อเลยเรามานั่งห้องเนี่ยเรานั่งได้นานเรานั่งได้ไปเรื่อยๆทั้งที่ในพื้นที่มันถูกบีบด้วยความแคบ
อืม อืม
อืม
อันเนี้ยเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยดีอันนี้ถือว่าเป็น
อืม
อืม
พลังชีวิตเขาเรียกพลังหยินหยางถือว่าดีไม่รู้สึกอึดอัดไม่รู้สึกคับแคบแสดงตรงเนี้ยคือจุดท้องมังกร
อืม
นึกออกมา
ค่ะ
ส่วนปากมังกรอยู่ฝั่งกันโน้น โอเคนะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ข้างหน้าไล่ลงมาเนี่ยตั้งแต่หัวยันยันหางยันกินกลางตลอดตัวเนี่ยอันนี้คือตัวมังกรในลำยาวแล้วก็ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยถือว่ากินอิ่มไม่มีอด
โอ้
แต
ยาวๆไป่
แต่มีแต่มีแต่มาแล้วเอาแล้ว
มีแต่ มีแต่มีแต่อาจารย์ขอเรื่องเดียวขอเรื่องเดียวขอเรื่องเดียวเท่านั้น อาจารย์อยากให้ให้ให้พี่จกเนี่ยหา <coughs> หาแจกันรูปมังกรเนาะแจกันนะถ้าแจกันไม่ได้ก็หากระถางกระถางกระถางเซรามิกที่เป็นลายรูปมังกรอ่ะให้เอามาวางใต้บริเวณใต้บันไดก็ได้อันนี้เอาเก้าอี้นี้ออกแล้ววางไว้ตรงใต้บันไดตรงนี้ต้องบอกว่า
อ่ะ
เงินเนี่ยได้มาเยอะมาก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 แต่มันไม่มีตัวอ่างเก็บเลยเออ ดังนั้นมันเหมือนกับเราเอาอ่างมารับเอาแจกันมาเก็บหน่อยหนึ่งมันจะเก็บได้สองมันจะไม่วุ่นวาย
ค่ะ
ครับ
พี่จก
เออ
ที่อาจารย์พูดมาจริงไหม
จริงครับ
อืม และอย่างหนึ่งเรื่องบริวารด้วยเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องคนต่างๆยังมีข้อยังไม่มีมังกรมาเชื่อมกันให้มีความรู้สึกว่าฟังอ่ะเพราะตัวตัวพี่จกน่าเห็นใจนะคือตัวพี่จกเองเนี่ย เป็นคนเป็นคนคือวันเนี้ยเป็นคนเก่งทุกอย่างทำทุกอย่างเอ่อทำทุกเรื่องกู้ทุกเรื่องมาแต่เหมือนกับสุดท้ายเนี่ยอำนาจไม่มีคนพูดแกแบบมันเหมือนกับยุคเป็นยุคที่แกพูดแล้วคนไม่ฟังแก
อืม
แกก็จะแกก็จะเหนื่อย
จริงไหม
ยกมือเลยอ่ะ
พอแก
ทำคนเดียว
เออแล้วแกก็เหนื่อย
เหนื่อยใจเหนื่อยกายทุกวัน
เหนื่อยนะ เหนื่อยนะเหนื่อยมาก
แล้วที่ตอนนี้เข้าห้างอะไรนี่ลูกๆมาช่วยหรือว่าเป็นไอเดียของพี่จก
เขาก็บอกว่าถ้าทำให้พ่อไม่เอาถ้าทำส่วนตัวเขาเลยทำส่วนตัว
เข้าใจได้
อ๋อ
ก็แยกไปเป็นเป็นเป็น
ก็คือเขาก็เลย
เออก็เหมือนหน้าบ้าน
ส่วนเป็นแบบของเขาอืม
เขาเขาก็เลยใช้ชื่อ ใช้ชื่อเราแต่ไปทำเป็นกระเพาะ
อ่ะ
นั่นแหละ
ปลาอะไรของเขา
นั่นแหละ
เราเราเราสอนสูตรเขาหมด
เป็นสูตรเรานี่แหละ
อ๋อแล้วเกี๊ยวก็คือเกี๊ยวตัวเนี้ยแหละที่ไป
ก็ของเรา
อ
ขายตามห้าง
หน้าบ้านก็ของเขาหมด
่า อ่
ได้
อ๋
ดังนั้น
า
อ
ดังนั้นสุดท้าย
เข้าใจ
นั่น
เป็นแบบนี้สุดท้ายเนี่ยให้รีบหามาวาง
อืม
อ่า
ทันใจมากแกะวางเลย
อืม
เป็นคนจริงเป็นแบบ
ทำแล้วทำจริงหมดไอ้เงี้ยใจดีบอกพี่ช่วยหน่อยเขาไปทันทีเลย
ไม่เอาละ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
เออ อันหนึ่งฮะอันหนึ่งฮะ
มิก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 
ฮะ มิกมิก
เหมือนมิกกี้เมาส์อ่ะ
อ๋อมิกกี้เมาส์
อันหนึ่งอ่ะ
หนึ่งอยู่นี่เป็นหนึ่งอยู่นี่
อันหนึ่งอยู่เนี่ย
อันหนึ่งอยู่นั่น
โอเควางตรงนี้
ฮะสูงพอดีเลยไหม
พอดีเลยหันหัวมังกรออก โอเค อ่าเรียบร้อย
เรามายืนหน้าร้าน ปกติเราจะต้องดูเรื่องอะไรคะ ชื่อ
คือต้องบอกว่าเรื่องฮวงจุ้ยสำคัญสุดก็คือด้านหน้าเนาะอย่างที่พี่พี่เบนซ์เกริ่นมานี่แหละ
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
เขาบอกอันดับแรกเลยคือหันหน้าเข้าตัวร้านขวาไฟซ้ายน้ำขวาไฟ
หันหน้าเข้าร้านขวาไฟซ้ายน้ำ
ซ้ายน้ำซึ่งเตาอยู่ฝั่ง
ขวา
ขวามือพอดีอันนี้ถูกถูกต้องอันนี้คือไม่ผิดฮะ
อา
แล้วก็อันนี้ถือว่าโอเคส่วนข้อที่สองคือเรื่องของชื่อร้าน
เป๊ะ ค่ะ ค่ะ
ชื่อเนี่ยจริงๆต้องบอกเป็นชื่อที่วางแล้วดูโอเคเลยนะ
ใช่
ไม่ได้ผิดไม่ได้แย่ส่วนฝั่งนี้มีความเป็นสีสีแดง
แดง ขาว
สีขาว ขาดสีเขียวอนาคตถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอยากจะให้ดีไซน์แดงกับเขียวเนี่ยให้อยู่ใกล้กัน
อืม
คือเวลาเราไปเมืองจีนเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกที่โลโก้โดยส่วนใหญ่มีเขียวกับแดง
อืม
อืม
อย่างฝั่งเยาวราชเนี่ยเราจะเห็นว่าโลโก้ป้ายธุรกิจใหญ่ๆโดยส่วนใหญ่มีเขียวกับแดง
ครับ
คนจีนเชื่อว่าเขียวแดงแพงไม่ต่อคราวนี้ประเด็นคืออันนี้
อืม
perfect นะแต่ลองดูในอนาคตอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวอักษรตรงนี้ค่ะอาจจะเป็นสีเขียว
อา
สักหน่อยเนี่ยตรงเนี้ยตรงลายเนี่ยเป็นสีเขียวสักหน่อยหรืออาจจะเป็นตัวไหนที่มีสีเขียวที่ในความเป็นโลโก้ผสมผสานกัน
ค่ะ
ครับ
ขาดสีเขียวอย่างเดียวสีเขียวคือธรรมชาติคือความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างมีครบหมด
อ
ครับ
นะคะ
า เพราะว่าจริง
อืม
ๆ ดีแล้ว
ดีแล้ว
อ่านง่าย ชัดเจน
ดีแล้วแต่พี่เบนซ์นะเคยบอกว่าเอ๊ะอาจารย์อยากให้มาดูที่นี่เพราะที่นี่เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยเนื่องจากอยู่ในซอย
เนาะ ค่ะ ชะ แล้วอาจารย์ดูดิ กว่าจะเดินเข้ามา ใครจะรู้มันมีร้านอร่อยอยู่ตรงนี้
หนึ่งในซอยสองไม่มีที่จอดรถ่
ใช
สามก็คือด้วยความอำนวยอำนวยความสะดวกในที่นั่งต่างๆเนี่ยแทบจะไม่ได้แบบคือคือไม่ได้แบบอาณาเขตได้นั่งอย่างสบาย
ค่ะ
คุณขาฮวงจุ้ยแพ้ความ
อร่อย
อร่อยคนจีนน่ะเขาระบุฮวงจุ้ยต่อให้ดียังไงก็ตามถ้าไม่อร่อยยังไงฮวงจุ้ยก็ไม่ดีนึกออกไหมยืนยันว่าอร่อยจริงนะคะ
จริง อร่อยมาก
อร่อยจริงๆเลยต้องบอกเลย
อร่อยมาก แล้วก็ยังเป็นอย่างงั้นอยู่นะคะ คิวยาวเหมือน เดิม
ถูกต้องค่ะ
<laughs> เรายังสามารถโทรมาจองได้เรื่อย ๆ ไหมคะ
ได้ครับผม
ปกติทุกวันนี้เนี่ย วันหนึ่งเสิร์ฟกี่โต๊ะคะ เปิดกี่โต๊ะ
ก็เปิดห้าโต๊ะครับผม
ห้า นะ ก็ไม่ได้มากไปกว่าเดิมเท่าไร
อืม
ครับ
ห้า โต๊ะ คือกลางวันกับเย็น
ใช่ครับผม
สอง สองสองอันก็
สอง
สอง ช่วง ก็คือเป็น สิบ โต๊ะ
ครับผม
วันหนึ่งแค่ สิบ โต๊ะ
อืม
ก็ยังถือว่าน้อยมากอยู่
คือวันหนึ่งสิบโต๊ะแต่คนเนี่ยมีเป็นล้านล้านคนคุณขา
แน่นตลอด แน่นตลอด
ครับ
แล้วต่างชาติก็เดินเข้า เมื่อกี้นี้เข้ามานี่คนจีน <chuckles> มานั่งเต็ม
ใช่
ใช่
ต่างชาติมากินเต็มเลยเนาะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งแล้วกันที่หลาย
ค่ะ
ๆ คนอยากจะมาลอง ก็อยากเอามาแล้ว
ครับ ครับเออ
เออ
โอ้ อยากให้มาลองนี่
<laughs> ดี
ยืนเลยเฮีย
เมื่อกี้
คุณบิ๊กเออ
สีผมแล้วตอนเนี้ย
คุยกันไปคุยกันมาซี้กันแล้ว
<laughs>
สี
เออ
อ่า
สีมาสามครั้งแล้ว
ไปไหนมาเมื่อกี้ไปไหนกันมา
ไปซื้อเจกันครับผม
นั่น พออาจารย์แนะนำปุ๊บซื้อเลยเจอกัน
อ่า
ครับ
เออ
เออ
นี่แล้วเขาซีกันมากเลยนะ
ค่ะ
ถามว่าอ่าพี่
ชื่ออะไร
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 อันหนึ่ง
ผมชื่ออะไร
อันหนึ่ง
อาบิ๊ก
อ่
อ้า
อามิก เออ
า
ย
จำได้แล้ว
เออ
อาบิ๊กอาเบนอันหนึ่ง
เอออ่าหลังจากนี้ทุกอย่างจะดีวันดีคืนค่ะ
นี่ เนาะ สาธ
ครับขอบคุณค
สาธุ
ุ
ค่
รับ
ขอบคุณมากนะ
ขอบ
ขอบ
ะ
คะ
คุณเฮียจกนะครับขอบคุณที่เป็น
ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ
เรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเราจากร้านของเขาดังไกลไปถึงต่างประเทศ
โอ้ ใช
ใช่
่
เนาะ
ครับ
ต่างชาติดูกันเยอะนะ
นี่ก็คือ อี พี กินอยู่ดีในสัปดาห์นี้
ค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเราจะพาไป
ที่ไหน
กินอะไรกินที่ไหนและอาจารย์จะแก้มากน้อยขนาดไหนติดตามให้ได้นะครับในช่อง
ค่ะ
Best of Luck Channel วันนี้พวกเราลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่ออะไรนะ
บิ๊กครับ <laughs>
เออจำได้แล้วเว้ย